สวัสดีทุกท่านครับ ทานากะจับบน 33 cc นะครับ ตัวนี้ผมเคย ได้ลงขายนะครับ แล้วก็รีวิวที่มาที่ไปตั้งแต่รับมาจากตู้ญี่ปุ่น จนทำเป็นสำเร็จเครื่องพร้อมใช้ไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 66 นะครับที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ จากจังหวัดสงขลา F ตัวนี้ไปแล้วด้วย แล้วก็ขอแบ่งจ่ายเป็น 2 งวดนะครับ งวดแรกเนี่ยพี่ได้โอนมาแล้วนะครับ แล้วก็งวดที่2เนี่ยพี่แจ้งว่าจะโอนมาเดือนมกราคมปี 67 ปีนี้นะครับ ณ วันนี้วันที่ 29 เมษายนปี 67 แล้วนะครับ ก็เกินมาเกือบเกือบ 4 เดือน แต่เรายังเก็บเครื่องไว้ให้พี่อยู่นะครับ แต่ว่าเราติดต่อพี่ไม่ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ เราพยายามติดต่อพี่แล้วก็ติดต่อไม่ได้นะครับ ดังนั้น ผมขออนุญาตตามหาพี่นะครับ จังหวัดสงขลาลูกค้าเรานะครับ ขออนุญาตไม่ได้เอ่ย user นะครับ ว่าเป็น user อะไรนะครับ เราติดต่อทางไลน์เข้าใจว่าพี่ดูเราทาง YouTube นะครับ ก็ ถ้าพี่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ติดต่อมาหน่อยนะครับ เรายังเก็บเครื่องไว้พี่อยู่เลยแม้ว่ามันจะเกินที่เราได้ ตกลงสัญญากันไว้ตั้ง 3-4 เดือนแล้วเรายังเก็บไว้อยู่เพราะว่าตอนที่คุยกันเนี่ยนะครับพี่อยากได้เครื่องนี้ไปใช้มากนะครับ เพราะพี่มีอาชีพตัดต้นไม้ด้วยนะครับ อยู่ทางภาคใต้นะครับ ซึ่งอยากจะได้จับบน ซึ่งมันคล่องตัวมากนะครับทานากะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดูด้วยนะครับ ของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ ในโพสต์เนี่ยผมก็ลงว่าขายแล้วนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าพี่ๆท่านอื่นที่ต้องการจะซื้อเครื่องนี้ ก็หมดโอกาสไปนะครับหมดโอกาสไป ผมขออนุญาตพี่ที่โอนเงินมาแล้วอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตรอพี่จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมปี 2567 ปีนี้นะครับ ซึ่งก็อีกประมาณ 11 วัน นะครับ วันนี้ผมอัดคลิปอยู่ ประมาณ 10 โมงนะครับ ประมาณ 10 โมง 11 โมงของวันที่ 29 เมษายน ปี 2567 ถ้าพี่ไม่ติดต่อมาภายในวันที่ 10 พฤษภาคมปี 2567 นี้นะครับ ผมจะขออนุญาตพี่ เอาตัวนี้โพสต์ลงขายใหม่นะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการจะใช้มันนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านเลยที่ทักมานะครับ ต้องการใช้เครื่องตัวนี้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราให้สิทธิ์พี่ก่อนเนาะถ้าพี่ต้องการใช้จริงก็ติดต่อมานะครับ แล้วก็โอนที่เหลือมาเราก็จะส่งเครื่องตัวนี้ให้ไปนะครับ การที่เก็บรักษาไว้เนี่ย ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ มันก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นผ้าปั๊มคาร์บูเรเตอร์อะไรเป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้ถ่ายน้ำมันออกหมดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเก็บที่ถูกวิธี แต่ กระนั้นเราก็จะเช็คก่อนส่งเสมอนะครับ ยังไงพี่สงขลาติดต่อมาหน่อยนะครับ ถ้าไม่ติดต่อมา ผมจะเอาตัวนี้โพสต์ลงขายให้ท่านอื่นนะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกชายหมอใจ สวัสดีครับ